เอาแค่เอาแค่ไม่ใช่ไม่ใช่สิบสองไปแล้วไงต่อไปก็เบอร์นี้ไง อ่า
อ๋อ
อืมนิดเดียวพี่พอแล้วมั้ง
อืม
อ่าโอเค
เราก็เราก็ไล่เบอร์เลยใช่ไหม
คือเราต้องการแค่ขนาดร่องตอนเนี้ยตอนนี้ก็ไล่เบอร์ไป เห็นไหม อ่าอันนี้สามสอง มันมีสามสองกับอะไรพี่ดูดิ มันมียี่สิบหกกับสามสองเอาด้านที่เป็นยี่สิบหกก็คงด้านนี้
ยี่หกเอายี่หกลงก่อนนะ
อืม ครั้งสองครั้งก็พอ อ่าโอเคให้มันมีแค่ร่อง
แล้วก็อีกด้านหนึ่งถูกว่า
อ่าครับ อืม อ่าโอเคไหม
ก็ต่อไปตัวนี้
ต่อไปก็ห้าสิบ
ไม่มีเขียนว่า
อืม ดูดูความใหญ่เอาอันนี้ชัด
ห้าสิบ ตัวนี้เลย
อ่า อ่า เอาเอาเอาร่องประมาณว่าพี่ใส่สายแล้วสายไม่หลุดออกมาพอ
ลึกหน่อยก็ได้
ไม่น่าบางมาตินบางอันมันเป็นปิ่มเลยนะเคยาเคยาริอ่ะ
ปิมเลยใช่
ปิ่มเลยอ่ะเคยาริอ่ะ
อืมใช่
ไม่มาตินตรงเนี้ย nut saddle มันจะ มันจะออกอย่างนี้
อ่า
เคยาริอ่ะนิดเดียวเลยอ่ะมันขยายเหมือนมาตินแน่เลย
ใช่ใช่
มันจะเป็นทรงอย่างเงี้ยเหมือนมันเหมือนมัน
คราวนี้ได้เลยฮะ
มันมันบานออกนะ
อ่า
ถ้ามาตินมันจะเป็นอย่างนี้นะ
ใช่ใช่
saddle มัน
อันเนี้ยคราวเนี้ยพี่
มันจะบานออกมาหน่อย
พี่เอากระดาษทรายลบคมข้าง
แบบทรายอะนะ
อ่ากระดาษทราย ที่เรา
ไม่ถ้าเป็นของมาตินน่ะข้างบนน่ะมันจะเพเยอออกมานิดหน่อย
เอาวันนี้ได้ปะเนี่ย
มันจะแบะออกมาหน่อย
อันนี้ได้ไหมครับอย่างเงี้ย
ได้พี่ได้ แต่งข้าง บางทีก็ทำอย่างนี้เลยพี่ง่าย จะได้โค้งไงพอเราพอได้โค้งเนี่ยพี่ต้องดูดูซ้ายดูขวาถ้าถ้าขวาพี่ทำเท่านี้นะพี่ก็ทำซ้ายให้เท่ากัน อ่า